ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพญาสุบรรณพันล้านมหาเวทนะครับของครูบาวิรุตนะครับวัดสันมะเมาเนื้อนี้เป็นเนื้อ ลงยาสองกษัตริย์นะครับ เงินทองนะครับ เอาเคสเลยนะครับใครอยากมีเงินมีทองนะครับเหรียญนี้ work เลยนะ เงินทองนะครับมีทั้งเงินมีทั้งทอง นะครับด้านหน้าก็เป็นพญาครุฑ นะครับสวยนะครับ ด้านหลังก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณ นะครับอิทธิคุณพญาครุฑพญาครุฑนั่นก็เป็นมหาเทพที่พระนารายณ์ทรงยกย่องให้มีศักดิ์เสมอกัน ท่านก็อาสาพระนารายณ์นะครับเวลาจะไปไหนก็อาสาเป็นพาหนะให้พระนารายณ์ นะครับพญาครุฑเกี่ยวพันกับคนไทยมานานแล้วนะครับอำนาจทางราชการเราก็ใช้สัญลักษณ์พญาครุฑนะครับผมเมืองไทยเราใช้พญาครุฑ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักเมืองหลวงตาม้าบอกพญาครุฑมีทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักเมืองเป็นอะไรเป็นพญาครุฑหมด ไม่จะแบงค์เป็น แบงค์เงินทองอะไรต่างๆนะครับรูปแบงค์ก็มีพญาครุฑองค์พญาครุฑสถิตอยู่ นะครับพญาครุฑบูชาท่านก็ ให้โชคลาภนะครับป้องกันภัยให้โชคลาภกันลมเพลมพัด นะครับภูตผีปีศาจเกรงกลัวด้านหลังก็เป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับ องค์นี้มีหมายเลขด้วยนะครับข้างล่าง129แล้วก็มียิงเลเซอร์โค้ด นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับสี่กรนะครับ ถือทั้งชัดจักร นะครับ ถือตะบองแล้วก็ หอยสังประธานพรนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับคนจีนเรียกใจชิงเอียะท่านเป็นจตุโลกบาล นะครับที่มีทรัพย์สินเงินทองมากเยอะมากมายนะครับผมภูตผีปีศาจเกรงกลัว นะครับผม พ่อแม่ครูอาจารย์หลายท่านกล่าวถึงท่านเอาไว้เสมอนะครับหลวงตามาบอกว่าท่านเป็น ตำแหน่งท้าวเวสสุวรรณปัจจุบันท่านเป็น อริยบุคคลชั้นโสดาบัน หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ นะครับ อดีตการท่านมีญาติเป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณก็มาหาท่านอยู่บ่อยๆนะครับผม ฉะนั้นเหรียญนี้ครบเลยนะได้ทั้งสองอย่าง นางพญาครุฑแล้วก็องค์ท้าวเทศสุวรรณนาเลี่ยมห้อยบูชาติดคอเป็นอย่างยิ่ง นะครับพญาสุบรรณพันล้านมหาเวทนะครับผม ถ้าสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ